<coughs> เรามาดูแบบฝึกหัดที่ 1.3 นะครับที่ข้อ 1 นะครับที่บอกว่าชานนท์สูง 1.6 เมตรนะครับไล่ภาพตามไปด้วยเลยนะครับนะเนี่ยตรงนี้ DE นะครับ DE ก็คือเป็นความสูงของชานนท์นะครับที่สูง 1.6 เมตรนะครับในขณะที่เงาของตึกนะครับหลังหนึ่งยาว 12.5 เมตรนะครับก็คือเนี่ย 12.5 นะครับ B boy นะครับ B boy มาที่ C ตรงนี้ก็คือเงาของตึกนะครับ 12.5 นะครับแล้วก็บอกว่าเขาชานนท์นั้นวัดความยาวของเงาของเขาเองนะครับที่ทอดไปตามพื้นได้ 1.33 เมตรก็คือ EF ตรงนี้นะครับ 1.33 เมตรนะครับนะโจทย์ถามหาความสูงของตึกความสูงของตึกก็คือระยะ AB นะครับเนี่ยที่จะเป็นรูปตึกอยู่นะครับระยะ AB ตรงนี้ให้เป็นความสูงของตึกแล้วครูให้เป็น x นะครับเป็นค่าของ x นะครับนะทีนี้ ลักษณะข้อนี้นะครับก็คือให้ตอบเป็นทศนิยม2ตำแหน่งนะครับเวลานั้นนะครับแต่ที่สำคัญนักเรียนเวลาทำนะครับก็ เนี่ยต้องเขียนว่า AB แทนอะไรนะครับแทนความสูงของตึกนะครับแล้วก็ครูให้เป็น x ด้วยนะครับแล้วก็ BC นะครับแทนความยาวของเงาของตึกนะครับเท่ากับ 12.5 เมตรเพราะฉะนั้นเวลาทำเวลาแสดงวิธีทำจริงๆก็แสดงวิธีทำให้ละเอียดนะครับนะถ้าเขาให้แสดงวิธีทำนะครับนะแต่ถ้าเขาไม่ได้นั้นอะไรมากก็เราให้รู้กระบวนการคิดก็พอนะครับแต่ที่สำคัญก็คือนะครับมาเช็ค ว่าสามเหลี่ยมสองรูปนี้มันคล้ายกันหรือไม่ก่อนนะครับนะอย่างน้อยมุมนะครับเนี่ย มุมตรงนี้นะครับมุม E กับมุม B boy ตรงนี้เห็นไหมเป็นมุมฉากนะครับนะแล้วก็มุม C กับมุม F จะมีขนาดเท่ากันนะครับเนื่องจากอะไรนะครับเนี่ยด้านบนนี้นะครับนะ ACB กับ DFE นะครับนะสาเหตุที่มันเท่ากันมุม C กับมุม F ตรงนี้นะครับนะเพราะว่าลำแสงของดวงอาทิตย์นะครับจะขนานกันแล้วก็ทำให้มุมที่ลำแสงทำกับพื้นดินมีขนาดเท่ากันด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ว่า E เท่ากับ B boy มุม C เท่ากับมุม F ก็ได้2คู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมุม A กับมุม D dog ก็ไม่มีปัญหาแล้วเพราะเป็นมุมคู่ที่เหลือของรูปสามเหลี่ยมนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็สรุปได้เลยว่าสามเหลี่ยมเนี่ย สามเหลี่ยม ABC ก็จะคล้ายกันนะครับกับสามเหลี่ยม DEF นะครับนะแล้วก็คำนวณหาค่า x ได้เลยนะครับนะหรือบางคนอาจจะเขียนรูปในลักษณะนี้นะครับนะ เขียนภาพในลักษณะนี้ นะครับ นะ เนี่ย เห็นไหม นะครับ ได้เหมือนกันนะครับเหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้แล้วก็ให้ AB เท่ากับระยะของ x ตรงนี้นะครับนะเป็น x เมตร นะครับ ดูแนวคิดเขาอีกนิดนึงนะครับ เนี่ย เขียนถ้าเขียนเต็มรูปนะครับก็คือลักษณะนี้นั่นเองนะครับ BC แทนอะไรนะครับ PQ QR นะครับแล้วก็ให้เหตุผลไปว่ามุมอะไรเท่ากับ90องศาบ้างก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้สุดท้ายที่สำคัญก็คือสรุปนะครับว่าตอนนี้ สามเหลี่ยม ABC คล้ายกันกับสามเหลี่ยม PQR นะครับนะแล้วก็หา x ตรงนี้นะครับจากอัตราส่วนนะครับก็ตอบนะครับก็ได้แล้วนะครับข้อนี้ก็คือตกสูงประมาณ 15.04 เมตรนะครับนะโอเคนะครับ